สวัสดีครับพ่อรีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ วันนี้ก็มาตามในทางเลข ลาวสตาร์เนาะชุดลาวสตาร์เนาะ
ครับครับ
ลาวสตาร์ กาชาด เฉพาะกิจเนาะ
ครับ
สามวันนี้ละ อืมเมื่อวานก็มีเขาเฉพาะกิจ อยู่เนาะพ่อรีเนาะ
ครับ
ชุดร่วมน้อยเขาบ่ว่าบ่เขาเนาะ ชุดร่วมน้อยว่านเงียบด้วยนะครับ
ชุดลมในเงียบ
อืมว่านเงียบนะครับ
ไปเข้าชุดเจาะ
อ่าเอาขอจุดเจาะโชว์นะว่าจุดเจาะเขาเลยนะครับ อืม เขาเจ็ดสี่เนาะนะครับ เจ็ดสี่เขาตัวหนึ่งตรงๆเนาะ เขาตรงตัวด้วยนะครับจุดบนเขาตรงบ่บนต้องบนด้วยนะ
ครับ
อืมวอลลี่ให้สี่เจ็ด เรียกว่าเจ็ดสี่
ครับ
เอาครับผมพี่น้อง ให้โชคให้มันเนาะต่อตามตอนนะครับสำหรับแนวทาง ของพอลี่นะครับก่อนอื่นก็ ฝากกดติดตามช่องหน่อยด้วยนะครับมีช่องหมอรวยปันโชคนะครับ หมอรวยช่วยได้นะครับแม่ตุ้ย
เวลาว่าง
พารวยนะเออตุ้ยรวยแล้ววัน นะครับ อืม
ใกล้หน้าใหญ่
อ่าใกล้แล้วนะพี่น้องนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไปมันพ่อ
จ้า
อืม ช่วงนี้ ช่วงนี้ปัญหาอะไรอยู่ <laughs> จะได้นิ่งอะไรได้อพี่น้องเด้อนะครับพอดีมีปัญหา คิดอะไรอยู่ย่างอะไรแนวอยู่นะครับ
เรียกเรียกก็หาได้แต่ว่าปัญหายัง
อืม
ยังหาหม้องนำบ่ทันได้
อืม
ได้
ทำหวังว่างใจท่านได้เลยท่านนิ่งมาได้ อืม ก็นี่แหละนะครับจอจอน้อยกับว่าหลายตัวดอกนะครับให้ว่าหลายนะครับ กับว่าสามคูณหนึ่ง แต่ว่าช่วงนี้มันก็ยังคือว่านะท่านเขาหลาย คอยเห็ดคอยทำไปคอยแก้ไขไปเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
ศึกษาไว้น้องกันก่อนช่วงนี้นะครับ
สิพยายามหาอันสามตัวให้
อืม
เพราะว่าสามตัวมันมาดีมันเฮ็ดวนหน้าวนหลังอยู่มื้อคืนนี้ก็ได้
อืม
คือว่าไล่คักอยู่เดะเมื่อคืน
อืมเที่ยงขึ้นเสมอเดี๋ยวเขาเรียกเลยนะ
นอนดึก
ถ้านอนน้ำได้
นอนดึกกัน
ยามใดเห็นแต่พ่อใหญ่ไทยบีบแตรเป๊กใส่แล้ว
รถวนไปเพิ่นบ่ทันนอน
หกทุ่มเด้
อืม
หก หกทุ่มรถเข้ากะดึกนั่น
พ่อใหญ่ ไทยมาหา ผ่านไป
อืมของทุ่มสนอนเด้ออ่
ยัง
มันลึงแล้ว
า
มัน
อืม
มันชินแล้ว
ขึ้นว่าของนอนเดือหาทุ่มสึกว่าจะตายแล้วขึ้น
เพราะว่านอนแต่วันก็บ่หลับคือเก่าล่ะ มันชิน เป็น
คือสองช่องนี้สิมีแนวทางใหม่ๆมาให้อยู่เรื่อยเด้อครับเด้อ อย่าลืมติชมแนวใดมานำเด้อครับ
อ่ะนะครับ
ได้ยินเห็นเพิ่นติชมมาอยู่เพิ่นว่าอยากให้ ลงเช้าจักหน่อยหนึ่งคนเรามันลางเที่ยก็ทำงานบ่คือกันลางผู้ลางคนก็ไปเช้าไป อ่าผู้ลางคนก็อยากเห็นเช้าอยากเห็นสวยจักหน่อยก็มีนะ บางคนอาจสิ บ่ค่อยมีเวลา ให้กับการเบิ่งยามมื้อเช้าเอ่อก็มีผู้ลางคนก็มีจั่งซี้นะ
อืม
เราก็ต้องเอาใจทั้งสองทางก็ คือยึดหลักอาจสิลงแต่เช้าให้ครับบัดนี้ ครับ
เช้าส่ำใดสามโมง
สามโมง
<laughs> สี่โมง
ก็ถือว่าเช้าเติบอยู่ดอกค่ะ
อ่ะโชว์
ชุดร่วมครับเลยครับ
ร่วมก่อน อืม นักของมัว
มีตัวใดแหน่คุณตุ๋ยอ่านเบิ่งดูมีอันใดแหน่
อ๋อคืออยู่ไกลแต่ยับเข้ามาอีกเด้อคือมั่วเนาะ เออส่ำนั้น มันบ่ชัดลาลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด ห้าสอง สามศูนย์จับคู่ให้ก็ห้าศูนย์ สองสาม สามศูนย์ สามห้า ชุดล่างพิเศษปกติ วี ไอ พี เจ็ดห้าสี่หนึ่ง แปดเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งสี่ แปดสี่แค่นี้เด้อค่ะ
ครับประมาณนี้แหละนะครับ ก็เบิ่งเอานะครับเอาเลยคุณเลย เรียกเสือเนาะจับเกี้ยงกับเจ้าเด้อนะครับ ในชุดร่วมเนาะ
ครับ
ชุดร่วมเคยเขาดีดอกพี่น้องนะครับมือวัน พลาดนะครับวันนี้เอาไหม ถ้าเขาชุดร่วมบ่ค่อยผิดหวังหรอกนะครับเนาะ
แต่ก็ชุดร่วมเขาดีดี
อืม
มันมีเรื่องมากๆหลายๆอย่าง
อืม
มันก็เลยเฮ็ดให้เป็นกังวลนำจักหน่อย
อืม
คนเราจั่งซี้ล่ะมนุษย์เรามันมี รักโลภโกรธหลงคือว่านั่นล่ะ
เตรียมตัวถ้าบิดกันผู้ใดมา โอเคค่ะ
อ่ะโชว์ตัวนี้เขาเรียก โชว์อัน ลาสตาเลยครับ อ่ะต่อเลยครับอ่ะโชว์อันชื่อลาสตานะเขาเรียก
ครับชุดลาวสตาร์ของวันที่สิบแปดครับ
จอเด้อนะครับจอลาสตาเด้อนะครับวันนี้วันนี้จับซีเลยนะครับเพื่อว่า เอาแบบเต็มที่เลยนะครับอืม ก็มีลาสตาสอง ศูนย์แปดนะครับจับให้เด้อนะครับสามตัว ตัดกับศูนย์แปดแปดหกสองแปดแปดแปดนะ ชุดเฉพาะกิจพอลี่จับไปสามตัวนะครับห้าหกแปดนะครับตัดให้กับสามแปดแปดหก แปดห้าหกเจ็ดนะครับกาชาติ ห้าห้าแปดนะครับ จับก็คือศูนย์แปด ห้าสามศูนย์เจ็ดแล้วก็ห้าแปดนะครับ ตามนี้เลยพี่น้องนะครับลองแคปมาจอไว้
ตัวนี้เฮ็ดไว้จั่งใดหมอเราบอกเพิ่นแหน่
อืมโอ้ตัวนี้จุดแดงเด้อนะครับจุดเด่น ส่วนในคูนาล่ะคูนาสองตัวล่ะนะครับ
ครับ
จุดแดงให้เพื่อเป็น ตัวลงทุนก้อนหมู
ครับครับ
ตัวอันเด่นก็มูให้มากนะ อืมอีกสองตัวหลังก็จะเป็นตัวกันตัว กันพลาดนะครับ ทุกครั้งส่วนนี้ก็สีเป็นตัวแรกล่ะนะครับ ส่วนนี้เขาเขาตัวแรกตัวห้องเน้นไว้เนาะเขาเรียกเนาะ
ครับครับ
อืม ว่านี่ ชุดอันนี้ ชุดยังก็ เอ้า
คือใจ
ชุดตัวแรกเขาแตกสามเมื่อวันมีเดียวกันวะ
แม่นเข้าสามตัวบ่แม่นติ
อืม
แม่นแม่น
อืมนะครับวันก็พิเศษเนาะ วันพิเศษแตกสามตัวตรงเด้อนะครับ อืม
สามตัวแตกครับ
อืมวัน
พิเศษของพิเศษ
อืม ก็เบิ่งไว้น้ำกันทุกวันนี่แหละเดี๋ยวก็ เห็นนะครับ ตัวแตกสามเนาะ อืม ชุดแตกสามพอลี่ยัง
พิเศษ
จับผิดจำเดียวแต่ว่า ในในของตัวเนี่ยเขาแตกสามเลยนะครับ
ครับ
เอาตามคอยศึกษาไปครับศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ เดี๋ยวพอรีปรับจูนดีๆแล้วก็ได้นะ ช่วงนี้ช่วงเริ่มต้นใหม่ก็ยังจับจูนได้ดีมันเลย อืม ก็หลากหลายแนวทางเนาะคอยศึกษาไปน้องกัน นะครับเดี๋ยวเพิ่นก็นิ่งแล้ว
เบิ่งเบิ่งสองช่องน่ะจะจะเห็นหลากหลาย
อืม
ในการ ในการลงทุนมันจั่งเห็นหลากหลายเราลงทุนบ่บ่ค่อยเสี่ยงปานใดให้มีแนวทางนำจักหน่อยคันเรามีแนวทางบวกนำการลงทุนเราได้วิเคราะห์จักหน่อยอยู่เดะ
อืม ครับผม อืม ก็สินี่ละขอให้ค่อยไปนี่แหละพี่น้อง เบิ่งนำกันไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวก็คล่องเดี๋ยวก็เข้าใจดอกนะครับ อันนี้กำลังปรับจูนให้มันเป๊ะๆอยู่
ครับ
อืม จูนเท่าใดไปก็ คือว่าล่ะนะช่วงนี้เห็นไหม
ก็ยังยังถือว่า
อืม
ยังมีเข้าให้เห็นอยู่ซุมื้ออยู่ดอก
ครับผม
แต่ว่ามันอาจสิบ่เข้าทันได้เข้าหลาย
เอานี่โชว์ชุดร่วมก่อนครับ อีกครั้งหนึ่งนะ
ครับ
ชุดร่วมด้วยนะครับอืม
เบิ่งชุดรวมเด้อครับเด้อ
ชุดรวมนะครับอ่ะ จดเอานะครับแคปหน้าจอไว้นะครับชุดร่วม อืม เอามาโชว์ชุดเจาะเขาเรียกนะครับวันนี้ ชุดเจาะลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดนะ อืมตามนี้ที่เขานะครับ ให้โชคให้มันนะครับแคปหน้าจอให้รวยยกช่องคือเขาละนะครับ แตกสามตัวเรื่องเรียกพอลี่ชุดจอนี่บางที่ว่าพวกเขาดูแต่ว่าได้เขามาเขาสามตัวได้นะครับ
ครับมาเข้าสามตัวครับ
อืมก็ลองเรียกจับเองก็ได้ตัวแดงๆนั่นแหละนะครับ แต่ร้านก็ขีดเส้นไว้แยกอยู่ดอกชัดเจนเยอะ อืมแต่ก่อนพวกศูนย์ศูนย์แปดแปดนี่มักดอกได้ วันนี้ทำกันสองอันยันแม่นอยู่เด้อศูนย์แปดแปด
ไอ้ ตัวสวยๆอยู่ในใจวางไว้ให้แล้วเด้อครับสีแดงๆ
เอาเรียกว่ายันเหรอเด้อวันนี้ศูนย์ศูนย์แปดแปดได้อจังวะเนี่ย
ศูนย์แปดแปด
<laughs>
เดี๋ยวว่าศูนย์แปดแปดสามตัวจังวะ
ประมาณหยังศูนย์เจ็ดเจ็ด
เออเนาะ
อืม
ซ้ำกันสองอันอีกต่างหากแถมเป็นเลขหามเราอีกต่างหาก
เออ
เลขเบิ้ลก็มาดีได้แปดแปดเนี่ยเลขเบิ้ลน่ะ ให้มาเบิ้ลหนามกับศูนย์ใส่พอดีแล้วนะ
อืม
เอาขอเล่าเบิ่งพี่น้องนะครับหยอดไว้หาบาทสิบบาทก็ดีดอกมันคือซ้ำกันนี่แต่ศูนย์แปดแปด เอาขอบคุณพอลี่แล้วครับสวัสดีครับ
ครับ